4 วิธีรักษาฝ้าหนาๆกระเข้มๆ หลายคนถามผมว่าถ้าเกิดว่าฝ้าหนามากกระเข้มมากเนี่ยทำยังไงผมอยากจะบอกว่าจริงๆอันนี้นะเริ่มยากแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยตัวฝ้าของเราเนี่ยกับกระจริงๆมันมีพยาธิสภาพเหมือนกันเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือสมมุติว่าอันนี้คือชั้นที่เป็นเซลล์สร้างฝ้ากับกระอันนี้เป็นชั้นผิวหนังที่เรามองจากข้างบนลงมาปกติเวลาที่เราสร้างเม็ดสีผิวนะมันจะค่อยๆสร้างแล้วก็ลอยขึ้นมาเหมือนบอลลูนแบบเนี้ย ยิ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวเม็ดสีผิวเนี่ยมันลอยขึ้นมานะแล้วมันมาอยู่ติดกับชั้นหนังกำพร้าเมื่อไหร่มันก็จะเห็นสีเข้มขึ้นดังนั้นวิธีการที่เราจะสามารถรักษาได้ในกรณีที่ฝ้ากระสีเข้มขึ้นเนี่ยมันต้องไม่ใช่การใช้ครีมทั่วๆไปแล้วครับอันที่1คุณต้องไปปรึกษาหมอความงามหรือหมอผิวหนังใกล้บ้านขอยาลดเม็ดสีผิวเช่นยาที่ชื่อว่าไฮโดรควิโนนมีตั้งแต่ 1% 2% 3% และ 4% ความเข้มข้นที่ต่างกันให้ประสิทธิภาพมากกว่าแต่ข้อเสียก็ต้องระวังเพราะว่ายาเนี้ยหลายคนไปซื้อมาใช้เองผมไม่รู้เขาไปซื้อจากไหนแต่รู้แค่ว่าซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาใช้ติดกันมาครึ่งปีซึ่งปกติแล้วผมจะไม่แนะนำให้ใช้ติดกันเกิน3เดือนเพราะการใช้ติดกันเกิน3เดือนมันจะทำให้เกิดเส้นเลือดฝอยบนผิวหนังชั้นบนแล้วมันทำให้หน้าเราเหมือนบางหน้าไม่ได้บางครับการใช้ไฮโดรควิโนนไม่ได้ทำให้หน้าบางแต่จริงอยู่ว่ามันกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดฝอยเล็กๆบนผิวด้านบนดังนั้นอยากจะใช้ยากลุ่มไฮโดรควิโนนให้ได้ผลและปลอดภัยแนะนำปรึกษาหมอที่คลินิกก่อนนะครับข้อที่2คือใช้วิธีการลอกฝ้าภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า peeling ก็ P E E L I N G peeling คือการลอกฝ้าอย่างเช่นทาพวกวิตามิน A กรดผลไม้อ่อนๆไปมันก็จะลอกฝ้าตรงนี้ครับออกไปชั้น2ชั้น3ชั้นนะครับให้ฝ้ามันค่อยๆจางลงแต่วิธีนี้ผิวจะบางลงผิวจะแห้งแล้วก็ไวต่อแดดดังนั้นใครใช้วิธีนี้คุณหมอที่คลินิกมักจะบอกว่าต้องระวังกางร่มทากันแดดหนาๆวิธีที่3คือเลเซอร์นะครับเลเซอร์มีหลายชนิดมากเลยแต่เลเซอร์ที่ใช้ในการรักษาฝ้าจะมีอยู่กี่แบบหรอกซึ่งเลเซอร์เหล่านี้ข้อดีก็คือเราสามารถทำได้โดยที่ไม่เจ็บไม่แสบอะไรแต่ข้อเสียก็คือเวลาที่เรายิงเข้าไปนะครับมันอาจจะทำให้ผิวด้านบนเนี่ยมีความแห้งเกิดขึ้นได้ดังนั้นใช้เลเซอร์รักษาฝ้าทำได้แต่ต้องทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆตอนกลางคืนไม่งั้นหน้าคุณจะค่อนข้างแห้งข้อที่4คือใช้ครีมลดฝ้าวิธีนี้ผมชอบแต่ข้อเสียคืออะไรไหมเวลาเราใช้ครีมลดฝ้าครีมพวกนี้มันเป็นแค่เวชสำอางมันไม่ใช่ยามันต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนจนกว่าฝ้าจะจางลงแล้วคุณก็ต้องแบบทากันแดดนะครับปกป้องแสงแดดหลบแดดให้ได้ดังนั้นถ้าใครชอบวิธีการเร็วผมแนะนำข้อที่1 2 และ 3 แต่ถ้าใครชอบช้าๆปลอดภัยยังโดนแดดได้บ้างผิวไม่แห้งไม่เกิดเส้นเลือดฝอยนะครับผมแนะนำว่าอาจจะเริ่มใช้โดยการทาครีมที่เป็น whitening สมมุติทาก็ทาทั่วหน้าแหละเพื่อป้องกันฝ้าในอนาคตสำหรับคนที่กลัวเป็นฝ้าทา whitening ทั่วหน้านะครับเพื่อป้องกันฝ้าในอนาคตส่วนใครที่เป็นฝ้าแล้วก็ตำแหน่งที่เป็นฝ้ากระก็ทาพวก anti melasma ไว้นะครับหรือว่าเป็นครีมทาฝ้าต่างๆใครอยากดูตัวอย่างที่ผมใช้กับคนไข้คลินิกก็พิมพ์คำว่าฝ้าได้ครับแล้วเดี๋ยวคุณยนต์ผมจะส่งลิงก์ให้ดูพอคุณเห็นปุ๊บอ๋อเคยเห็นยี่ห้อนี้นะครับขายที่คลินิกนั้นคลินิกนี้นะครับหรือร้านขายยาคุณก็ไปหาซื้อได้ครับเพราะว่าเวชสำอางส่วนใหญ่ก็มีหลายยี่ห้อมากๆแต่ผมใช้ยี่ห้อที่ผมให้พี่สาวช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์ให้นะครับรักทุกคนนะครับใครสนใจก็พิมพ์คำว่าฝ้าได้นะครับแล้วก็เจอกันสำหรับเรื่องสวยๆงามๆแบบนี้นะครับอีกนะครับในคลิปถัดไปครับรักทุกคนสวัสดีครับ